สถานการณ์พลิกก๋วงไฮ - เมืองทอง ประเด็นไม่ใช่เรื่องค่าเหนื่อย หนึ่งสิ่งที่ยิ่งกว่านั้น หลังจากที่มีกระแสข่าวลือว่า เมืองทองยูไนเต็ดกำลังเจอปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยเงินก๋วงไฮที่แพงมหาจึงยังไม่สามารถที่จะเจรจาเซ็นสัญญากันได้
ของ ศาล
ล่าสุดปรากฏว่าเรื่องค่าเหนื่อยของเงียนก๋วงไม่ใช่ประเด็นที่ทำให้การเซ็นสัญญากับซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามรายนี้ล่าช้า
ให้
โดยค่าเหนื่อยของเงียนก๋วงไฮที่ได้รับต่อเดือนนั้นไม่เท่าไหร่ที่ราว
อยู่
2-3 แสนบาทเท่านั้น ซึ่งนั้นไม่ใช่ปัญหาของทีมเมืองทองอย่างแน่นอน แต่ปัญหาอยู่ที่ค่าเซ็นสัญญาที่ตามธรรมเนียมของนักเตะเวียดนาม จะมีการเรียกค่าเซ็นสัญญาที่มีมูลค่าสูง ด้วยมีรายงานว่าเงียนก๋วงไฮเรียกค่าเซ็นสัญญามีมูลค่าสูงถึงราว 10 ล้านบาทเลยทีเดียว ทำให้นี่เป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้การเจรจายังไม่ลงตัว สะเทือนไทยลีกทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีก 1 จ่อคว้าตัวลีออนเจมส์แนวรุกทีมชาติไทย ฮือฮาสะเทือนไทยลีกเมื่อมีข่าวว่าสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกที่กำลังลุ้น3แชมป์อยู่ในตอนนี้จ่อคว้าลีออนเจมส์มิดฟิลด์ทีมชาติไทยดีกรีเด็กสร้างจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ร่วมทีม โดยลีออนเจมส์เตรียมย้ายจากหนองบัวพิชยะ FC ไปค้าแข่งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าโดยมีรายงานว่าเอเย่นของนักเตะได้เจรจากับบุรีรัมย์เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเรื่องของรายละเอียดต่างๆคาดว่าจะมีการเปิดตัวลีออนเจมส์บนถิ่นช้างอารีนาหลังจบฤดูกาลนี้ สำหรับลีออนเจมส์แข้งลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 21 ปีการเป็นเด็กสร้างของทีมสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาเล่นได้ทุกพื้นที่ของตำแหน่งกองกลางโดยเขาถือเป็นหนึ่งแห่งอนาคตของทัพช้างศึกทีมชาติไทย
ผ่าน